ด้านหนึ่งก็คือเรื่องนโยบายreciprocal อาจจะนิ่งอยู่ระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็อาจจะขึ้นลงได้อีกนะอย่างเช่นเราเห็นว่าถ้าทรัมป์ไม่พอใจประเทศไหนก็อาจจะสามารถขึ้น reciprocal ได้อีก เพราะฉะนั้นความเสี่ยงต่อการค้าโลกการผลิตมันก็จะมาอีก อย่างเช่น2มาตรการ 232 ที่อาจจะลงผ่านเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ขึ้นภาษี 100% 200% 300% กับพวกเซมิคอนดักเตอร์หรืออาจจะเพิ่มในเรื่องหยูกยา pharmaceutical นะครับซึ่งอันนี้ทรัมป์เขาบอกว่ามันกำลังจะมานะครับไม่รู้ว่าจะไป จบตรงไหนดี เพราะนั้นคนทำการค้าก็ตอนนี้ก็อกสั่นขวัญแขวนนะครับว่าแล้วถ้าอยู่แบบอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้อิเล็กทรอนิกส์ยังไม่โดน ถ้าเมื่อไหร่ tariff มานำมาใช้กับสินค้ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันก็เป็นความเสี่ยงเพราะเราส่งอิเล็กทรอนิกส์ไปค่อนข้างเยอะไปสหรัฐ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยต้องรีบทำออกมา เพื่อให้ พรรครีพับลิกันยังได้การชนะใน midterm election ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า เพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นนโยบายอะไรที่เร่งออกมาในปลายปีนี้เพื่อส่งผลว่าปีหน้าเนี่ย Republican ก็ยังคงชนะ midterm election อยู่ ตอนนี้สหรัฐต้องการลด deficit ที่เป็นของภาครัฐ แล้วก็การขาดดุลการค้า คือตอนนี้เขาต้องการใช้นโยบายการเงินหรือการจัดทุกอย่างเนี่ยจัดระเบียบ การค้าโลกใหม่เนี่ยการเงินการค้าโลกใหม่เนี่ยเพื่อลดการขาดดุลการค้าและการขาดดุลการคลัง อันนี้เป็นความกังวลที่เราเห็นว่าเดี๋ยวเราคิดว่าเราจะมีนโยบายอะไรแปลกๆออกมาเรื่อยๆนะครับ เราคิดว่ายังไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องนโยบาย reciprocal อาจจะนิ่งอยู่ระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็อาจจะขึ้นลงได้อีกนะอย่างเช่นเราเห็นว่าถ้าทรัมป์ไม่พอใจประเทศไหนก็อาจจะสามารถขึ้น reciprocal ได้อีก เพราะฉะนั้นความเสี่ยงต่อการค้าโลกการผลิตมันก็จะมาอีกนะอันนี้เป็น reciprocal ต่อไปมันจะมีเรื่อง sectoral อีกนะครับ อย่างเช่น2มาตรการ 232 ที่อาจจะลงผ่าน semiconductor นะครับ ขึ้นภาษี 100% 200% 300% กับพวก semiconductor หรืออาจจะเพิ่มในเรื่องหยูกยา pharmaceutical นะครับซึ่งอันนี้ทรัมป์เขาบอกว่ามันกำลังจะมานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นความเสี่ยงที่ เหมือนประธานาธิบดีขู่ไว้ก่อนว่ากำลังจะมา แต่ยังไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ มันทำให้ความเสี่ยง มันค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะไป จบตรงไหนดี เพราะนั้นคนทำการค้าก็ตอนนี้ก็อกสั่นขวัญแขวนนะครับว่าแล้วถ้าอยู่แบบอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้อิเล็กทรอนิกส์ยังไม่โดน ถ้าเมื่อไหร่ tariff มานำมาใช้กับสินค้ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันก็เป็นความเสี่ยงเพราะเราส่งอิเล็กทรอนิกส์ไปค่อนข้างเยอะไปสหรัฐนะครับ
อืมค่ะคือถ้ามองจากไอ้สามเรื่องที่คุณบุรินทร์มอนิเตอร์เรื่องของความเสี่ยงอยู่ตรงเนี้ยมันกระทบเรามากขนาดไหนคะถ้าประเทศไทยเนี่ย
โอ้ มากเลยครับ ถ้า คือถ้าโดนพร้อมๆกันหมดเนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบมากนะครับแต่ว่าถ้าสมมติโดนประเทศเราหรือในอาเซียนแต่ว่าลาตินอเมริกาไม่โดนซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดคุณเนาไปเปรียบเทียบเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า เหมือนทรัมป์พยายามจะ จัดการประเทศที่เหมือนกับอิงกับจีนเยอะเป็น partner กับจีนซึ่งอาเซียนเนี่ยก็โดนไปเต็มๆแต่ถ้าอยู่ใน influence ของอเมริกาอย่างลาตินอเมริกาเนี่ย ถ้าจะโดนภาษีประมาณค่าเฉลี่ยประมาณ 10% ยกเว้นบราซิลบราซิลนี่เพราะเขาไป เหมือนไปฟ้องหรือมีการ ดำเนินคดีความกับประธานาธิบดีบอลโซนาโรนะซึ่งเป็นคล้ายๆเป็นเพื่อนรักกับท่านทรัมป์นะครับก็เลยทำให้มีการขึ้นภาษี 50% แต่เห็นว่าในลาตินอเมริกาเนี่ยทรัมป์อาจจะมองว่าเนี่ยอเมริกาเหนืออเมริกาใต้เนี่ยมันเป็น sphere of influence นะฮะคือเป็นอิทธิพลของอเมริกาเพราะนั้นเขาก็จะอาจจะอยากให้มองว่าเป็น complete supply chain เหมือนที่จีนก็อาจจะมองเราว่าจีนกับอาเซียนเนี่ยมันก็คือ geographic มันก็อยู่ในแนวเดียวกันเป็น north south นะฮะเช่นเดียวกันกับอเมริกาก็อาจจะมองว่าลาตินอเมริกาเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาเนี่ยคือเป็น แถบเดียวกัน นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดมันมีความแตกต่างในระหว่างภูมิภาคปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มเสียเปรียบแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็น sectoral tariff ถ้าทรัมป์บอกว่าทุกคนโดน 25% หมดหรืออิเล็กทรอนิกส์โดน 50-60% เหมือนกันหมด เซมิคอนดักเตอร์โดน 200% ทุกอันหมดก็ความเสี่ยงอาจจะน้อยลงนะครับแต่ว่ากฎทุกกฎก็จะมีข้อยกเว้น เราก็จะเริ่มเห็นว่าทรัมป์ก็อาจจะเริ่มมีการยกเว้นอาจจะมี คิด tariff สมมติเซมิคอนดักเตอร์ 200% อาจจะยกเว้นบริษัท Apple อาจจะยกเว้นบริษัทที่เป็นบริษัทอเมริกันเพราะนั้นมันจะเริ่มมี loophole เล็กๆน้อยๆเพราะนั้นมันจะมีคนได้เปรียบเสียเปรียบค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราคิดว่าคนที่ได้เปรียบคือบริษัทอเมริกานะบริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกาแต่บริษัทจีนเนี่ยคงมีปัญหานะครับเราตอนนี้เราเห็นชัดแล้วนะว่าความสัมพันธ์ของอเมริกากับจีนก็คงไม่มีทางดีขึ้นในเร็วๆนี้แล้วใครที่ สนับสนุนจีนหรือเป็น part ของ supply chain จีนก็คงได้รับผลกระทบ ไปด้วยเพราะนั้นการที่เราบอกว่าก็มาจบแล้วมันไม่ใช่เพราะในที่สุดถ้าสหรัฐเขามองว่า จีนเป็นคู่แข่งนะเป็นคู่แข่งทางด้าน geopolitics คู่แข่งทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย ในที่สุดคือความต้องการของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นทรัมป์จบไปแล้วเนี่ยถึงจะจบไปแล้วอีก3ปีข้างหน้าก็ยังมี นโยบายต่อต้านที่ทำให้จีน อ่อนแอลงหรือแข่งขันไม่ได้กับสหรัฐแล้วเราก็เริ่มเห็นความแบ่งแยกระหว่าง supply chain นะอย่าง NVIDIA เราก็เห็นเป็นตัวอย่างว่า NVIDIA เนี่ยเขาก็พยายามจะไปทำชิปต่างๆจีนก็บอกไม่เอาจีนจะทำเองแล้วเราก็เริ่มเห็นว่าโลกมันก็จะแบ่งชัดเจนขึ้น แล้วความกังวลคือเราจะต้องเลือกข้างอันนี้มันจะกระทบกับเศรษฐกิจขนาดไหนอันนี้ยังไม่มีใครทราบนะครับ
โอ้โหนี่ยังไม่เป็นที่เขาทำเป็นภาษีใหญ่ reciprocal แล้วก็ส่งคือเป็นภาษีที่ลงราย sector อีกทีอุตสาหกรรมเอ๊ะถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์นี่เราก็เป็น แหล่งผลิตเขาเหมือนกันนะคะ
เราก็เป็นแหล่งผลิตให้เขาด้วย
ก็ส่วนใหญ่ ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือโดนโดยตรงเหมือนกันทำจริง
อันนี้เป็นความ โดนเต็มๆเลยครับใช่แต่ถ้ามันโดนพร้อมกันหมดมันก็อาจจะไม่ได้อะไรแต่ว่าถ้าโดนปุ๊บแล้วยกเว้นประเทศที่อยู่ใน USMCA หรือยกเว้นลาตินอเมริกาคราวนี้เราจะเริ่มมีปัญหาแล้วเพราะว่าในสุดฐานการผลิตก็คงย้ายไป
ค่ะ
ที่ถูกกว่าอย่างตอนนี้เราอาจจะโชคดีในระดับหนึ่งว่าอินเดียโดน 50% นะเพราะว่าอินเดียไม่ยอมซื้อ LNG นะคือทรัมป์เขาก็จะสามารถหาเราสักวันหนึ่งตอนนี้เราโดน19แต่ถ้าเราเหมือนทำไม่ถูกใจ
ค่ะ
รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเราอาจจะโดนขึ้นไปเป็น50อันนี้มันเป็นความเสี่ยงเป็นความไม่แน่นอนซึ่งตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ย supply chain ของ หลายๆบริษัทเนี่ยเขาก็เลยไม่รู้ว่าเพราะความเสี่ยงมันเยอะเขาก็ ใส่ในจีนด้วยมีในจีนมีในไทยมีเวียดนามมีอินเดียมีละตินอเมริกาคือมีไปหมดเพราะฉะนั้นถ้าวันไหน tariff เกิดขึ้นมาสูงปุ๊บเขาก็สามารถโยกการผลิตไปอยู่ประเทศอื่นๆได้ทันทีเพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวเขาลงไปหมดเลยแล้วก็สามารถแค่ ย้าย volume ไปที่อื่นนะครับย้ายการผลิตไปที่อื่นเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเราคือสักวันหนึ่งเราส่งออกอยู่ volume รุบหายไปเลย <laughs> เกิดเราทำอะไรไม่ถูกใจนี่เพราะนี่ตอนนี้เรายังไม่ได้ trade deal กับสหรัฐนะเราแค่เห็น reciprocal tariff แต่ trade deal ยังไม่ออกมาชัดเจนนะอย่างญี่ปุ่นอะไรที่ออกมาแล้วมีรายละเอียดว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับซึ่งตอนนี้มันก็มีความเสี่ยงว่ารัฐบาลเราตอนนี้ก็เหมือนมีอายุแค่ประมาณอีก4เดือนจะเจรจาทันไหมเพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยต้องเอาเข้าสภา นะครับสมมุติว่าเราจะเปิดตลาด เนี่ยเนื้อหมูเราจะ สั่งของเข้าจากสหรัฐนะเราจะซื้อ LNG พวกนี้ยังต้องมีการ approve ผ่านสภาของประเทศไทย ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องเร่งทำให้มัน รีบจบให้ได้ดีลมานะครับจะได้ไม่มีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้นนะครับ
วันนี้เราเจอสองด้านเลยนะคะด้านหนึ่งนะคะก็เจอทางด้านของศักยภาพเนี่ยในการที่จะต้องไปแข่งขันเรื่องของการส่งออกอีกด้านหนึ่งก็ค่าเงินเพราะว่าคุณบุรินทร์บอกว่าเขาก็จะใช้เรื่องของนโยบายค่าเงินนี่แหละเป็นการจัดระเบียบโลกใหม่ก็คืออาจจะปล่อยให้เงินอ่อนค่าไปเรื่อยๆก็จะเหมือนลบล้างหนี้ไปได้อย่างเงี้ยก็เราก็จะสองเรื่องเลย
ครับเงินอ่อนค่าด้วยแล้วก็ห้ามขายพันธบัตรรัฐบาลด้วยนะแล้วก็จะมีแนวคิดที่ของ Mar-a-Lago Accord ก็คือ สิ่งที่เราถือไว้ต้องถูก convert ไปเป็นบอนด์100ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีแนวคิดที่แบบว่าคือดอลลาร์ก็ยังคงต้องเป็นเงินสกุลสำรองอันดับหนึ่ง นะฮะแล้วก็เราก็ห้ามขายเราอาจจะต้องเสียภาษีในการถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐคือมันจะมีนโยบายที่แบบค่อนข้างสุดโต่งมาซึ่งตอนนี้เราก็ผ่านมากี่เดือนแล้วประมาณ 8-9 เดือนเราก็เห็นแล้วว่ารัฐบาลทรัมป์ก็เขาสามารถ push อะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศสหรัฐได้โดยเขาไม่ได้แคร์ว่าประเทศอื่นจะเป็นยังไงผมก็คิดว่านโยบายพวกนี้เราต้องเตรียมรองรับมือไว้ถ้าวันหนึ่งเขาบอกว่าที่เราถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยคุณต้องเสียภาษี 20% นะบนดอกเบี้ยหรือเสียค่าตงนะค่าเขาเรียกว่าค่าตงหรือเก็บค่าธรรมเนียมในการเข้าไปถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยรัฐบาลไทยพร้อมไหมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนเพราะว่าในที่สุดคนก็อาจจะให้ดอลลาร์เริ่ม ไม่ reliable แล้วไม่น่าไว้วางใจแล้วอาจจะต้องไปถือค่าเงินสกุลอื่นแทนเป็นยูโรหรือทองคำที่ตอนนี้เราก็เห็นว่าทองคำก็กลายเป็น Central Bank ธนาคารกลางส่วนใหญ่ก็ไปถือทองคำมากกว่าพันธบัตรรัฐบาลแล้วนะครับ
อืมคือนี่เป็นการสะท้อนเรื่องของเงินดอลลาร์เลยนะที่คนเริ่ม ความเชื่อมั่นน้อยลง ก็เลย
ใช่ครับ
เซ็นทรัลแบงก์
เพราะว่าเราไม่รู้จะมีกฎอะไรแปลกๆออกมาอีกหรือเปล่าในอีกปีข้างหน้าเพราะว่าในที่สุดการที่ทำแบบนี้ต้องการพิสูจว่าทำให้เศรษฐกิจดีแล้วก็ลดการขาดดุลนะฮะลดการขาดดุลการคลังขาดดุล การค้าแล้วก็ต้องชนะ
ค่ะ
midterm election เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยต้องรีบทำออกมาเพื่อให้ พรรค Republican ยังได้การชนะใน midterm election ซึ่งจะเกิดขึ้นในปีหน้าเพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นนโยบายอะไรที่เร่งออกมาในปลายปีนี้เพื่อส่งผลว่าปีหน้าเนี่ยRepublican ก็ยังคงชนะ midterm election อยู่นะครับ
อืมค่ะแล้วอย่างปีหน้า 2026 เนี่ยคุณบุรินทร์มองว่า อันประเทศไหนจะเป็นเสาหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกคะก็ยังเป็นสหรัฐเหมือนเดิมไหมคะ
คงเป็นสหรัฐ
ค่ะ
แต่จีนเองก็ต้องพยายามด้วยคือผมว่าแต่ปีหน้าเนี่ยมันน่าเศรษฐกิจน่าจะชะลอลงทั้งโลกเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มเห็น
อืม
weakness นะความอ่อนแรงลงนะแผ่วลงในเศรษฐกิจสหรัฐนะเพราะเศรษฐกิจสหรัฐแผ่วลงทุกคนที่เร่งส่งออกไปที่ทำให้เศรษฐกิจยังพอดูไปดีได้อยู่เนี่ยใน8เดือนแรกของปีนี้เนี่ย ที่เหลือของปีกับปีหน้าเนี่ยมันน่าจะทรุดเลยนะการส่งออกการค้าโลกน่าจะหดตัวเพราะนั้นปีหน้าเราต้องเตรียมรับมรสุมที่ เศรษฐกิจจะชะลอลงทั่วโลกอ่อนผมกลัวว่าจะเป็น recession ด้วยซ้ำในครึ่งปีแรก ของปีหน้านะฮะของปี 2026 เพราะนั้นเราน่าจะเห็นแล้วดอกเบี้ยก็น่าจะลงนะดอกเบี้ยในหลายๆประเทศก็จะปรับตัวลดลงเงินเฟ้อก็จะลดลงแต่ค่าเงินก็จะแข็งอีกมันก็คือความเสี่ยงมันจะเยอะมากครับในปีหน้า
อืม